ไม่ยังเนี่ย หนังสติ๊ก เอาไปยิงหัวหมา แมว แล้วเขาในเฮือน ผูก เฮ็ดหยังไว้เด้อ ปอกมันปอกคอ เอาไป เข้าใจบ่ล่ะ เดี๋ยวเขาว่ามันเพ่นพ่านอยู่ในเฮือนคนอื่น แต่เป็นเด็กน้อยมึนกว่านี้ครับ ครับ นอนอยู่ แล้วก็ถืกแม่นเฮือนผู้ใดมันกวย ต้องเคลื่อนน่ะยิงเลย โอ้ กูเห็นแล้ว โจทย์กู ไปถืกหลังคากู เอาหลังคาสังกะสีแล้ว บ่ได้ทะลุนี่นะ นี่มันกวย มึนข้างหลายสัก เห็นไหม คุณนายหูหิวไหม เรียกเสือบักแรงเหรอ เสือบักแรง <laughs> ไปเอาถุงพลาสติกมา นั่นน่ะเสือบักแรง พ่อช่างว่ามาหลายไป โอ้ย พ่อช่างว่ามาหลายแล้ว ตั้งแต่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่มีมอเตอร์ไซค์นี่ย่างเอา คันย่างบ่ได้ก็แสดงว่าคนป่วยคนพิการ คันมีมอเตอร์ไซค์นี่ก็ปั่นจักรยานซะ อยู่ในสกลนครใกล้ๆ หนึ่ง บ่ต้องย้านรถติด เข้าใจไหม อยู่สกลนครนี่นี่ เข้าใจไหม เขาอยากขายสกลนคร คุณเอาเรื่องแบบค่า เข้าใจไหม มันจะเป็นจังซี่ เข้าใจไหม ปั่นจักรยานไป เข้าใจไหม บ่ได้เดือดร้อนไผ เข้าใจไหม บ่ต้องมีเงิน 300,000 400,000 มาจะไปซื้อรถมาขี่ เพราะให้เปลืองน้ำมัน โอ้ย ตีนก่ายหน้าผากอยู่พอทั้งเทื่อ ซื้อเงินเซ็นมา คันเขามายึดนี่ โอ้ย ยึดกูอีกแล้ว โคตรแม่มึงเอ้ย เอาไปเอามา ย้ายไปอยู่ทะเบียนกลาง ใช้หยังบ่ได้ เข้าใจไหม เด้อ ชื่อเจ้าของ เข้าใจไหม อีกซุมหนึ่งบ่กู้แต่กับระเบิด จนเฮ็ดให้เป็นหนี้สูญหนี้เสียข้าราชการไทย ให้สูจำไว้เด้อ มีเงินอยู่ 10 บาท เดินเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวสั่งมา 7 บาท อันนี้สมมุติซื่อๆ นี่ 7 บาทก็อิ่มแล้ว 3 บาทเก็บไว้ใช้ยามตาย เขาเอิ้นว่าคนตายขายคนเป็นลูก ผู้ใดตาย เข้าใจไหม เงินฌาปนกิจศพกับเงินเก็บได้นำหมู่นำบ้านเฮานี่ล่ะ หรือว่าฌาปนกิจศพเฟซบุ๊กที่เฮ็ดตะกี้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ผู้ลางคนก็หมู่เดียวกัน ทางลางเทื่อก็เฮ็ดงานอยู่หน่วยงานเดียวกันทั่วโลก ทางลางเทื่อ โอ้ ดีเดียว ดีน้อยได้เฮ็ดบุญ 10 บาท 20 บาท เข้าใจไหม เด้อ บัดทีนี้เข้าไปการเงินของนำเพิ่นปุ๊บ ได้รหัสมาปั๊บ ปั๊บ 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 เสียงพิมพ์ดีดเด้นี่ เข้าใจไหม เด้อ เวลานั้น เข้าใจไหมเด้อ แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราว เป็นข่าว เข้าใจไหม เขาเอิ้นว่ายักยอกทรัพย์ในบัญชีเฟซบุ๊กของคนอื่นเขาเด้อ อดิศักดิ์ ธานีเนียมบ่รู้ จักดอกเงินอยู่ใน Facebook เงินอยู่ในไลน์ก็บ่รู้จักรู้จักแต่เงินในธนาคาร หรือว่า money in bank Thailand yes okay okay thank you แล้วก็ บ่แม่น ฝนตกจังซี่ อันถุงปุ๋ยเฮานั่นแหมถุงปุ๋ยแหมที่ว่ามีถุงพลาสติกอยู่ทางในน่ะ นั่นล่ะไปโรงเรียนสมัยตะกี้โอ้ยคักขนาด <coughs> มันจะมีถุงล่างดีๆสลัดสลัดดีๆภาษาไทยเอิ้นสลิดสลิดดีๆสลิดผ้าดีๆลูกเข้าใจเปล่า ทีนี้มันจะไปตรงกับปลาสลิดนะ อ่ะรักนะจุ๊บๆกบชั่วโมง FC สวัสดีค่ะ